สวัสดีครับที่ฟาร์มเยียรามันครับผม ก็จะมาอัปเดต ให้กับพี่น้องนะครับที่โทรมานะครับ ทักไลน์มาสอบถามเป็นห่วงเป็นใยในตัวพี่หนูนะครับก็คือ ทุกคนเป็นห่วงเพราะว่าในพื้นที่อำเภอตาพระยาที่พี่หนูอยู่นี่นะครับจังหวัดสระแก้วได้เกิดอ่าเหตุการณ์ไม่สงบระหว่างไทยกับกัมพูชาเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านมากๆนะครับที่เป็นห่วงตัวพี่หนูแล้วก็ครอบครัวพี่หนูนะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับพี่หนูนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจจริงๆนะครับแล้วก็ อ่าเขาสั่งอพยพตั้งแต่เมื่อวานแล้วมันเริ่มล่อเราตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเราก็ตอบโต้ไปเรื่อยๆไทยเราตอบโต้ไปเรื่อยๆนะครับส่วนพี่หนูก็พา ครอบครัวนะครับไปอยู่ในบังเกอร์พื้นที่ที่ ปลอดภัยพอสมควรในระดับหนึ่งใน นี่แหละแถวนี้แหละนะครับแล้วก็พี่หนูยังอยู่ในฟาร์มเยอรมันยังดูแลไก่กับพี่ชายอีกคนหนึ่งนะครับ ก็อยู่กันสองคนแล้วเมื่อคืนนี้นะครับก็ชัดเจนครับได้เห็น การ ตอบโต้กันระหว่างไทยกัมพูชานะครับหลัง ช่วงแรกๆก็เรื่อยๆอยู่ทั้งวันแหละบึมบัมบึมบัมทั้งวันแหละ นะครับแต่ว่าผมคิดว่าหลังเที่ยงคืน ไอ้เหม็นมันต้องล่อเราแน่นอนนะผมคิดไว้ในใจนะครับแล้วก็คุยกันก็เป็นอย่างที่ว่านะมันเล่นหลายลำกล้องเลยนะใส่มาฝั่งไทยเรานะครับแต่ ไทยเราศักยภาพดีนะครับมองเห็นด้วยตาเลยนะครับว่าไทยเราตอบโต้ไปเพราะว่าฐานอ่ะไม่บอกดีกว่าฐานทหารนะ ใกล้ๆนะครับมันมีหลายจุดคนไทยเรามีทุกจุดนะในพื้นที่มีหลายจุดมากนะครับที่วางกองกำลังเอาไว้ นะครับก็ได้ตอบโต้ไปทีละสี่ลูกเห็นแสงไฟเลยนะครับเป็นดวงไฟไป แล้วก็ได้ยินเสียงบึ้มประมาณยี่สิบ กว่ากิโลก็คือฝั่งกัมพูชา ไอ้กัมพูชามันยิงสเปซสปะไอ้หลายลำกล้องอ่ะมันยิงพลเรือนยิงบ้านเรือนอะไรมันไม่สนหรอกมันไม่ ไม่รู้ภาษาหรอกเหมือน อย่าโกรธผมนะไอ้พวกเหม็นมันไม่รู้ภาษาหรอกไอ้พวกเนี้ยร้อยปีสองร้อยปีมันนิสัยยังไงก็อย่างนั้นผมอยู่ในพื้นที่นะครับผมรู้จัก พวกคนเหล่านี้ดีแล้วก็ศักยภาพไทยดีครับแม่นยำครับ ใส่ไปแค่ไม่กี่เม็ดนะครับก็ แม่นยำโดนเป้าหมายป่านนี้คงน่าจะ อยู่ฝั่งนู้นนะป่านนี้คงใกล้เน่าแหละ <laughs> แต่ว่าอันนี้เพิ่งจุดเริ่มต้นนะครับพี่น้องก็ถ้า มันมีมันต้องมีอะไรตอบโต้กลับมาอีกแน่นอนนะไอ้นั่นไอ้เหม็นนะรู้สึกว่าจะงอแงหาเรื่องเรามากนะครับ ก็เขาสั่งให้อพยพเราเป็นพลเรือนนะครับเราก็ทำตามแต่ตอนนี้พี่หนูไม่ใช่ดื้อนะครับก็คือดูแลแต่ว่ามีพี่คนหนึ่งอยู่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 แล้วนะครับดูแลให้ตลอด นะครับแต่ผมก็เคยอพยพแล้วครั้งหนึ่งครั้งนี้ก็เลยรอดูสถานการณ์แบบถ้ามันหนักจริงๆพี่หนูก็ต้องไปนะครับเพราะว่า เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับมันยิงเข้ามาด้วยระเบิดเนาะถ้าได้สวนสักหมัดหนึ่งจะอยู่อยู่นะ <laughs> อันนี้ไม่ได้สวนมันสักหมัดเลยไปซะแล้วก็ไม่ไม่คุ้มอ่ะ <laughs> โอเคครับผม ยังไงก็ ขอบคุณนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ยังส่งกำลังใจมาให้กับผมเป็นห่วงผมนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับยังไงเดี๋ยวอัปเดต สถานการณ์แล้วก็อัปเดตไก่ ที่พี่น้อง อันนี้ไว้เรื่อยๆแต่ดูคงจะ พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลมันคงไม่โชคดีมาในฟาร์มเยียรามันหรอกมั้ง <laughs> ก็ไม่รู้อะไรใกล้ๆนี่แหละนี่ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้อัปเดตคร่าวๆให้กับพี่น้องนะครับยังไงก็ เขมรไว้ใจไม่ได้นะครับ ต่อให้ผ่านไปอีกห้าสิบปีร้อยปีพวกนี้ก็ยังเหมือนเดิมตั้งแต่ยุคโบราณแล้ว นะครับเขาว่าไอ้ พวกเขมรในพวกนี้มันเขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวก่อนไอ้พวกละแวกมันหอกข้างแค่เนี่ย คอยทำเราคอย ทิ่มข้างหลังเราตลอดเวลานะครับผมอยู่จุดนี้นะครับเขมรไว้ใจไม่ได้เลยนะครับบางคนบอกว่ามันไม่ขนาดนั้นละมั้งผมโอ้นี่เขมรมาทำงานที่บ้านเรานะเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะ สบายใจไม่มีใครทำร้ายทำอะไรเขาเลยนะครับก็ปล่อยให้เขาทำมาหากินไปแต่พวกเราคนไทยนะครับเข้าบ้านเขาไม่ได้นะเออโดนทำร้ายทำลายแน่นอนเลยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมานานแสนนานแล้วผมถึงบอกว่า ไอ้พวกเขมรนี่มันไว้ใจไม่ได้นะครับ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้อัปเดตคร่าวๆยัง มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นเรื่อยๆอยู่ครับเดี๋ยวดูว่าถ้ามันหนักขึ้นจริงๆก็ต้องอพยพ สวัสดีครับ เอฟ สิบหก มันมีแต่เสียงตัวมันไปถึงนู่นแล้ว เสียงมันตามหลังไวกว่าเสียง
Know what you made me. I don't look how you take me. I'm still here hanging. Know what you made.